เอ่อ สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับ วันนี้ ส่องหุ้นเด็ดกับ ASL นะครับผมสุเชษฐ์ สุขแท้มาเดิมรายการนะครับ ขออนุญาตเสียบปลั๊กไฟนิดหนึ่ง นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวัน อังคาร ที่สามอ่ะขอประทานโทษวันวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นวันที่ยี่สิบเก้า นะครับก็โอเคครับเราไปดูสภาพตลาดในต่างประเทศค่อนข้างดีมากนะครับวันนี้ค่อนข้างดีมากในต่างประเทศทั้งหมด นะครับ ขอแชร์ตัวตลาดสักนิดหนึ่งนะครับ ดีมากครับต้องใช้คำว่าดีมากจริง แม่ ตลาดเราปิดซะนะนะฮะก็โอเคฮะนะนี่คือตลาดที่ เปิดเปิดณเทรดณปัจจุบันนะฮะ ในออสเตรเลียนั้นบวกไปเอาเมื่อคืนนี้ก่อนผมไล่ตั้งแต่ดาวโจนส์มาเลยบวกไปหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดครับ นะครับแล้วก็ตัวดาวโจนส์ไม่ใช่ดาวโจนส์อันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดนี้ล่วงหน้านะฮะ ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ล่วงหน้าบวกห้าสิบเก้าเมื่อคืนนี้เนี่ยดาวโจนส์ปิดไปอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสี่จุดสองเจ็ดจุดครับ ตัวเลขเศรษฐกิจดีนะครับ NASDAQ บวกไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดครับแล้วก็ เอส แอนด์ พี บวกไปห้าสิบเก้าจุดนะครับ ตัว ตัวแคนาดาอันนี้บวกสองร้อยหกจุด และเช้านี้เองเนี่ยในขณะนี้เทรดเนี่ยในออสเตรเลียบวกไปหกสิบห้าจุดครับเกาหลีบวกสามสิบสอง ไต้หวันบวกหนึ่งร้อยสิบห้าจุดครับในฮ่องกงบวกไปสองร้อยหกสิบสามจุด ทั้งเกาหลีกับฮ่องกงเนี่ยบวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในสเตทตามสิงคโปร์บวกไปยี่สิบสามจุดครับ ตัว มาเลเซียบวกไปสิบเอ็ดจุดนะครับ เซี่ยงไฮ้บวกมา ศูนย์จุดแปดสี่ จุดครับเพิ่งบวกเนี่ยนะฮะ ก่อนหน้านี้สักครู่หนึ่งนั้นยังติดลบอยู่ ในขณะที่ตัวฟิลิปปินส์บวกไปยี่สิบเจ็ดจุดครับใน เวียดนามบวกไปห้าจุดในจาการ์ตาบวกไปยี่สิบหกจุดนะครับ ตัวตลาดหุ้นขณะนี้ตลาดหุ้นในตัว ญี่ปุ่น ปิดไปอยู่ที่บวกไปเจ็ดร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยสี่สิบแปดจุดครับบวกไปสิบเอ็ดจุดนะครับตลาดหุ้นในรัสเซียฮะลบไปสิบเก้า ในแดกบวกไปหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับในฝรั่งเศสบวกไปยี่บวกไปเก้าสิบ นะครับในอิตาลี ในอิตาลีบวกไปสี่สิบสี่ครับในลอนดอนบวกไปเก้าสิบเก้าจุด เก้าสิบเก้าจุดนะฮะในลอนดอน ใน สเปนบวกไปยี่สิบจุดครับในตัวเอเธนบวกไปห้าจุดครับในตัวโปรตุเกส ติดลบไปสี่สิบเก้าจุดครับในเบลเยียมบวกไปสิบเจ็ดจุด นะครับในเนเธอร์แลนด์บวกไปแปดจุดครับใน ราคาทอง สองสามเก้าสามครับบวกมาห้าเหรียญแล้วก็ราคาน้ำมันเบนซ์อยู่ที่แปดสิบเหรียญกับเจ็ดสิบเหรียญ นะครับแล้วก็ตัวของ ค่าบอลติกนะครับ ลบไปยี่สิบหกนะครับอันนี้เป็น เป็นสภาพของตลาดที่เกิดขึ้น นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะบวกเขียวกันโดยส่วนใหญ่นะครับมีที่อ่อนตัวลงมาก็จะเป็นรัสเซีย นะครับเป็นรัสเซียแล้วก็เป็นที่โปรตุเกสนะครับรัสเซียนั้นออกไปสิบเจ็ดจุดที่บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลาดขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ประกอบด้วยราคาน้ำมัน นะครับประกอบด้วยตลาดหุ้นในญี่ปุ่น ตลาดหุ้นในฝรั่งเศสตลาดหุ้นใน ลอนดอน นะครับที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นตลาดหุ้นในฮ่องกง ตลาดหุ้นในเกาหลีนะครับที่ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นในขณะนี้เนี่ยตลาดล่วงหน้านะครับตลาดล่วงหน้าในดาวโจนส์นั้นบวกมาหนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดครับแล้วก็ ตลาดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไป หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเก้า จุดครับค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับเพราะนั้นพรุ่งนี้ตลาดเปิดเนี่ย ตลาดหุ้นไทยที่ปิดไปวันก่อนที่อยู่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด เนี่ยน่าจะทะลุผ่านขึ้นไปได้ นะครับน่าจะทะลุผ่าน หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ขึ้นไปได้ไปเล่นถึงระดับ หนึ่งสามสองศูนย์ หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ตลาดค่อนข้างดีเนื้อข่าวนะครับเนื้อข่าวเข้าไปดูข่าวกันสักนิดหนึ่งนะครับเอ๊ะมีข่าวอะไรที่ทำให้ตลาด นั้นปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้นะครับเราขออนุญาตไปดูข่าวกันสักหน่อยนะครับขอแชร์เรื่องข่าวเพื่อจะได้ให้เพื่อนนักทุนดูว่ามันมีข่าวอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับอันนี้เป็นเนื้อข่าวครับเป็นเนื้อข่าวทั้งหมดนะครับที่ออกมาข่าวออกมาเมื่อคืนนี้นะครับ สรุปข่าวราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์ยิงกันของจรวดที่ราบสูงโกลัน นะ เขาหวั่นว่าจะมีการขัดแย้ง ในตะวันออกกลางเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นข่าวจาก ข่าวจาก แอสเพนนะครับข่าวจากแอสเพน บิ๊กอีคอมเมิร์ซจีนปรับกลยุทธ์นะครับ แข่งส่งไว นะครับ เตือนฝนตกหนักอันนี้เป็นข่าว ข้างในเองนะครับตลาดหุ้นลอนดอนครับ ฟุตซี่ที่บวกไป เก้าสิบเก้า จุดเนี่ยขานรับผลประกอบการ สดใสนะครับไปดูเนื้อข่าวนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าจะได้เห็นเนื้อข่าวป่ะอาจจะเห็นนะครับลอนดอนเนี่ยบวกขึ้นไปนะครับมีระดับสูงสุดในรอบสองเดือนเนี่ยบรรยากาศที่ดีขึ้นหลังกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ครับ ดีดตัวขึ้นนะครับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ดีดตัวขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยเป็นไปตามที่คาดไว้สนับสนุนให้เฟดนั้นต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ธนาคารกลางของอังกฤษครับประชุมการเงินวันพฤหัสที่หนึ่งสิงหา นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า นะ ธนาคาร เน็ตเวส พุ่งสูงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับสูงสุดในรอบสิบปีใน ลอนดอนอันนี้เป็นตลาดหุ้นในลอนดอนนะครับตลาดหุ้นในยุโรปครับ นะตลาดหุ้นในยุโรป หุ้นในยุโรปนั้นปรับในทิศทางที่ฝรั่งเศสนั้นเพิ่มขึ้นไป เก้าสิบ จุด แดกก็เพิ่มขึ้นนะครับลอนดอนนั้นเพิ่มขึ้น เก้าสิบเก้า จุดในหุ้น หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ เป็นพุ่งขึ้น เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจาก ซี อี โอ ของบริษัทผลิตแว่นตาเลแบนเปิดเผยว่า เมตา ได้บอกเขาว่าจะเข้าถือหุ้นในบริษัท นะครับอันนี้เป็น แล้วก็หุ้นของ Hermes กระเป๋ามั้งฮะนะฮะ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ยอดขายเพิ่มขึ้นสูงขึ้น นะครับกว่าที่คาดไว้ บริษัทหุ้นที่สินค้าหรู สิบ แห่งในยุโรปเพิ่มขึ้น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มขึ้นในวันเดียวกันเนี่ยมากที่สุดในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา หุ้นเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากที่วินซิ ซึ่งเป็นบริษัทประกอบการทางหลวงของฝรั่งเศสพุ่งขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับตลาดหุ้นทั่วโลกยังมีแนวโน้มแจ่มใสนะครับแล้วก็เปิดการเปิดเผยตัวเลขให้เห็นว่าเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้นะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้น กลุ่มรถยนต์ ปรับตัวย่ำแย่ลงครับแล้วก็กลุ่มกลุ่ม Healthcare ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดในราว สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ Healthcare นี่เป็นโรงพยาบาล นะครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงพยาบาล นะครับ อีกตลาดหนึ่งครับ อยากให้ดูเพื่อจะรองรับกับวันพรุ่งนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดวันที่สามสิบตลาดหุ้นไทยเปิดเนี่ย เป้าหมายของตลาดเนี่ยนะครับเนื่องจากปิดไปอยู่ที่ หนึ่งสามศูนย์เจ็ด นะครับหนึ่งสามศูนย์เจ็ดน่าจะขยับในทิศทางมากกว่า หนึ่งสามศูนย์เจ็ดได้นะครับ ตลาดหุ้นในนิวยอร์ก เพิ่มขึ้นหกร้อยห้าสิบสี่จุดครับ หุ้น ข้อมูลเงินเฟ้อ หุ้นเทคหนุนตลาดนะครับอันนี้ฮะนี่บอกเลยนะครับในสัปดาห์นี้ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์นั้นบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอส แอนด์ พี ลบ ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็ NASDAQ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ หุ้นห้าตัวในกลุ่มของ เอ่อ Magnificent Seven พุ่งขึ้นนะครับอันนี้มีเป็นหุ้นแพลตฟอร์ม นะครับ นะหุ้น Tesla หุ้น Alphabet นะครับประกอบ ได้มีการเทขายหุ้นในวันพุธ แล้วหุ้นทั้งสองตัวก็ปรับลดลง ศูนย์จุดสอง ในหุ้น Alphabet ร่วงลง ปิดต่ำสุดในวันที่สองพฤษภา เนื่องจากมีการเปิดเผยตัวเลขของหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยแนวโน้มอาจจะเกิดขึ้นเปิดเผย เกตบูเล่หัวหน้านักพยากรณ์ในสหรัฐอเมริกานะครับของพา พาริบา นะครับ ซึ่งได้ละ เป็นสัปดาห์ Apple Microsoft Amazon และก็ Meta เป็นตัวกำหนดทิศทางนะครับเป็นการย้ายกลุ่มของตลาดนะครับ นักลงทุนโยกย้ายการลงทุนของหุ้นกลุ่มที่มีมูลค่าที่สูงเกินจริง นะครับ ยกเว้น การ แล้วยังไปยังกลุ่มที่ปรับตัวแย่ลงในกลุ่มของตลาด หุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กเขากำลังบอกงี้ครับกำลังบอกว่าหุ้นขนาดใหญ่ที่ราคาสูงมากเกินไปเนี่ยเขามีการย้ายกลุ่มกัน นะครับแล้วหุ้นขนาดเล็กที่มีความเคลื่อนไหวต่อระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะครับซึ่งตอกย้ำว่าจะต้อง เอ่อมีเงินเฟ้อชะลอลงเนี่ยอาจจะทำให้เฟดนั้น ลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกทั้งหมดนะครับ ผมพยายามดูคือตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยที่ไม่ได้ให้ความสนใจมากเป็นเพราะว่ามันคือเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องลดอัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วล่ะ นะเพราะฉะนั้นผมเพียงแต่ว่าอยากดูว่ากลุ่มอุตสาหกรรมไหนในสหรัฐอเมริกาที่มีการปรับในทางที่เพิ่มขึ้น การซื้อขายหุ้นที่วงก้างวงกว้าง ยังส่งผลดีต่อวัฏจักรของเศรษฐกิจอีกด้วยโดยวันศุกร์หุ้น สิบเอ็ด กลุ่มใน เอส แอนด์ พี โดยกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มวัสดุและกลุ่มที่ปรับตัวเป็นกลุ่มที่ปรับตัวมากเพิ่มเพิ่มมากที่สุดนะครับ ในบรรดาแรงหนุนผลประกอบการหุ้นเดคเกอร์เอาเตอร์พุ่งขึ้นประมาณ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นเกี่ยวกับเบเกอร์คิงเบเกอร์ฮิล ซึ่งเป็นบริษัทให้บริการเกี่ยวกับด้านน้ำมันเพิ่มขึ้น ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น นะครับเอ่อก็ไม่มีอะไรฮะนะครับเอ่อผมดูทั้งหมดแล้วไม่มีอะไรก็ทิศทางมันดีฮะ ทิศทางคาดการณ์ว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยอันนี้เป็นข่าวทั้งหมดนะครับเพราะนั้น โดยสรุปแล้วเนี่ยนะโดยสรุปแล้ว เดี๋ยวผมดูข่าวใน ในในในรอบ นี้สักนิดหนึ่งนะฮะอิสราเอลโจมตีกลุ่มฮิ ในเลบานอน นะครับญี่ปุ่น ยกให้การท่องเที่ยวในประเทศเป็นกิจกรรมที่ยอดนิยม นะครับ แต่ยังต่ำกว่าช่วงโควิดนะครับญี่ปุ่นญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาเกาหลีเซ็น เอ็ม โอ ยู กระชับความร่วมมือ ด้านความมั่นคง นะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศรัสเซียเตือนอาเซียนเสี่ยง หากสหรัฐติด ตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในภูมิภาคก็มีการคุยกันเรื่องนี้มีข่าวที่สำคัญตัวหนึ่งครับเช้านี้มีข่าวสำคัญตัวหนึ่ง นี่อีคอมเมิร์ซจีนแล้วนะครับ ฝนตกแล้วราคาน้ำมัน เพิ่มขึ้นแล้ว ร่วมพันธมิตรกับ Honda กับนิสสันอ๋อนั่นมิตซูบิชิ มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับมาเลเซียฮะ มาเลเซียนั้นไปยื่นขอเข้ารวมกลุ่มกับเออผมก็เขาเขามีบราซิล นะมีบราซิลมีรัสเซีย มีอินเดีย มีจีน นะครับ มาเลเซียเข้าไปร่วม ไปร่วมอยู่ด้วยนะฮะกลุ่มนี้นะครับก็เป็นข่าวที่ฮือฮากัน นะคนทุกคนก็เนี่ยฮะนี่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 ผมพยายามหาข่าวนี้อยู่เนี่ยฮะ นะฮะข่าวนี้นะเป็นข่าวที่อาจจะเนี่ยฮะรัสเซียและแอฟริกาโอเคผมตกแอฟริกาไปอันหนึ่ง นะครับเป็นบิทนะ B บราซิล R รัสเซีย I อินเดีย C จีน S South Africa นะครับแล้วก็ลงมาเลเซียด้วยมาเลเซียต้องใช้อะไรตัว M นะฮะนะฮะเนี่ย คือข่าวของชินหัวนะครับที่ออกข่าวมาเอาละครับนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับก็หวังว่า อ่าไม่ได้หวังฮะมันต้องเป็นเรื่องจริงนะฮะว่าพรุ่งนี้เนี่ยตลาดน่าจะปรับในทางค่อนข้างดี นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังกลัวขนาดนี้เนี่ยผมกำลังกลัวเรื่องแบตจะหมดนะครับกลัวเรื่องแบตจะหมดก็ขอประทานโทษนิดนึงขอขยับนิดนึงนะครับดูแบตสักนิดนึงว่าแบตทำไมมันถึง นะครับโอเค อ่าอ่าเข้าแล้วอ่าเข้าแล้วเข้าแล้วโอเคผมสบายใจแล้วแบตเข้าแล้ว นะครับ <laughs> กลัวฮะกลัวแบตหมดนะครับเดี๋ยวจัดรายการแล้วแบตแบตเหลือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปั๊มอินแล้วฮะโอเคอ่าต่อไปนะครับผมขออนุญาตแชร์ไปที่ตัวกลุ่มนี้ฮะ อ่าเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยขอแชร์ไปที่ ไปแชร์แชร์ไปที่ตารางนี้ฮะโอเค เราไปดูหุ้นกันครับ ว่าหุ้นนั้นมีหุ้นอะไรที่เป็นอย่างไรบ้างในวันพรุ่งนี้ผมเริ่มจากตัวตลาด ขออนุญาตเก็บไอ้ข้อมูลตัวนี้หน่อยนะฮะขออนุญาตเก็บไอ้ไอ้นี่เก็บเข้าไปหน่อย นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมานะครับถ้าเผื่อ นะเผื่อไอ้นั่นมาจะได้ดูกราฟเห็นนะฮะจะได้ดูกราฟเห็นเอาละฮะมาแล้ว นะครับโอเคครับ อ่าอันแรก หุ้นตัวแรกคือกราฟครับอันนี้โอ้โหพระเอกจริงฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นพระเอกจริง นะครับไม่คิดว่าจะไปได้ขนาดนี้นะตอนท้ายตลาดทำปิดได้ถึงขนาดนี้ นะ อ่า เจ๋งฮะนะฮะนี่แต่สโลโตอยู่ระดับแปดสิบหกนะอันนี้ฝืนสโลโตแต่ก็ต้องยอมรับว่าฝืนนะฮะเพราะนั้นใครมีอยู่ในตัวกราฟเนี่ยในความคิดผมนะฮะ อาจจะไปทดสอบห้าสิบบาท อาจจะไปทดสอบห้าสิบบาทในระดับวีคนะครับถ้าถ้าดีที่สุดนะครับในกราฟอินทัชครับอันนี้มาสามตัวฮะเมื่อวันก่อนสามตัวเนี้ยที่ วุ่นวายกัน อินทัชนั้นมาเป็นจุดสูงสุดแล้วครับราคาแปดสิบสองบาทครับนี่ในระดับวีคนะฮะระดับวีคเพราะนั้นเป็นจุดสูงสุดครับมีอยู่ถือฮะ มีอยู่ถือ อ่าไม่มีไม่ต้องซื้อนะฮะไม่มีไม่ต้องซื้อ เดลต้าครับอันนี้ยิ่งแสบใหญ่ นะมาทำปิดท้ายตลาดเลยเอาเข้าจริงๆฮะ แต่ยังไม่สามารถทำ high ไปที่ระดับ เก้าสิบแปด บาทได้นะครับ ยังไม่สามารถทำ high เข้าไปที่ เก้าสิบแปด บาทได้นี่ใน week นะฮะนี่ใน week นะฮะอ่า week นั้น slow sto ของ week นั้นไปยืนอยู่ที่เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ไปอยู่ที่ แปดสิบนะ slow sto ของ week นะครับไปอยู่ที่ แปดสิบ นะครับผมขออนุญาตหยิบไป ขออนุญาตหยิบไปเพื่อนักลงทุนจะได้เห็น นะครับ เดลต้านี่แสบจริงฮะ ทำตอนช่วงจะปิดตลาดซะด้วยซ้ำไปเนี่ยฮะเนี่ยแปดสิบละ นะครับ ในตัวของเดลต้านะครับในตัวเดลต้า ในตัวต่อมาเป็น Advance นะครับ Advance A D V A N C นี่ดู week หมดนะฮะดู week หมด อ่า week ของอ่าตัว Advance ยังไม่สามารถทะลุผ่านสองร้อยสามสิบ บาทได้นะครับแล้ว slow sto อยู่ระดับแปดสิบหกก็ไม่ซื้อเหมือนกันนะฮะ สี่ตัวเนี้ยเป็นหุ้นที่ดี นะครับเป็นหุ้นที่ดีแต่เนื่องจากราคาแพงแล้วนะครับขึ้นมาแพงแล้วมีกลยุทธ์อย่างเดียวคือถือแล้วแบ่งขายนะครับแบ่งขายเอานี้เริ่มต้นใหม่ ถ้าเป็นกราฟจะกลับมาซื้อใหม่ที่ตรงไหนนะครับกราฟจะกลับมาซื้อใหม่ตรงไหนบริเวณเส้นสองร้อยวันฮะระดับราคาสองร้อยวันนั้นอยู่ที่ระดับสี่สิบสองบาท นะครับสี่สิบสองบาทหรือต่ำกว่าสี่สิบห้าบาทลงมานะครับตัวที่สองครับอินทัช อินทัชนะครับถ้าจะกลับมาซื้อใหม่เจ็ดสิบสองบาทครับหรือต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าบาทลงมานะต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าบาทลงมาเจ็ดสิบสองบาทปลอดภัยฮะเส้นสองร้อยวันอยู่ที่หกสิบเก้าบาทหรือเจ็ดสิบบาทครับ ตัวต่อมาเป็นหุ้นเดลต้าฮะเดลต้า นะเดลต้า ราคาที่จะซื้อในเดลต้าแปดสิบเอ็ดบาทครับยังคงยืนยันแปดสิบเอ็ดบาทครับนะครับแปดสิบเอ็ดบาทครับถ้าต่ำกว่าแปดสิบเอ็ดบาทเส้นสองร้อยวันอยู่หกสิบสามครับ นะครับเอาละฮะต่อไปนี้เป็นเส้น ในระดับ day ละ นะระดับ day นะครับ ตัวต่อมาคือ เอฟ เอ็ม ครับอันนี้เป็นหุ้นเพิ่งเข้า นะแล้วก็ซิ่งกันเมื่อวันก่อนซิ่งวันสุดท้ายเนี่ยทำราคา high ไปห้าร้อยห้าบาทครับแต่มาปิดที่ห้าร้อยบาท นะครับใน เอฟ เอ็ม ตัวที่สองเป็นไทยออยครับไทยออย ที โอ พี ไทยออยท็อป นะเป็นลักษณะอ่อนตัวอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำมัน ซึ่งราคาน้ำมันเนี่ย ไอ คิว เอ็กซ์ บี อาร์ ที เนี่ยนะครับที่เมื่อกี้เราดูเนี่ยนี่ครับนี่คือ บี อาร์ ที บี อาร์ ที เนี่ยลงไปเล่นต่ำสุดอยู่ที่ระดับเจ็ดสิบเก้าเหรียญ นะแล้วขณะนี้ขยับขึ้นมาเป็นแปดสิบเหรียญดูสิฮะว่าสัปดาห์หน้าจะไปแปดสิบสามเหรียญหรือเปล่า ถ้าไปแปดสิบสามเหรียญไทยออย แนวโน้มไทยออยจะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นไปทดสอบห้าสิบห้าบาทอย่างเดิม ไปทดสอบห้าสิบห้าบาทอย่างเดิมห้าสิบบาทในตัวไทยออยน่าซื้อ เป็นจุดที่น่าซื้อแบงก์กรุงเทพครับอันนี้เป็นหุ้นที่ ได้หน้าได้ตา เพราะเชียร์ซื้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วก็วิ่งเร็วมาก ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทหนึ่งร้อยสามสิบหกบาท นะครับโอกาสจะไปที่ระดับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท ก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทฮะนะเอาใกล้ๆก่อนคือหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทในแง่ของตัวแบงก์กรุงเทพนะครับตัวต่อไปครับเป็นตัว ซี พี โอ อันนี้ยังไม่มานะครับเชียร์อยู่เหมือนกันแต่ยังไม่มานะครับราคาหุ้นห้าสิบห้าบาทไปห้าสิบเจ็ดบาท โอกาสจะทะลุผ่านหกสิบบาทยากแต่ควรซื้อฮะ ดูทดสอบว่าห้าสิบเจ็ดบาทจะผ่านไหม น่าจะผ่านห้าสิบเจ็ดบาทได้นะครับน่าจะผ่านห้าสิบเจ็ดบาทได้ ตัวต่อไปเป็น บี ที เอส อันนี้เป็นหุ้นเร็วฮะหุ้นเร็วยอมแพ้อันนี้ยอมแพ้เป็นเกงเก็งกำไรฮะ ยังไม่สามารถผ่านระดับสี่บาทห้าสิบขึ้นไปได้ นะครับเอ่อ ทู ฮะ ที อาร์ ยู อี เอ่อมีลักษณะอ่อนตัวลงมานะครับอ่อนตัวลงมานะครับก็จุดปลอดภัยที่ระดับแปดบาทห้าสิบครับ นะตอนนี้ปิดไปอยู่ที่แปดบาทแปดสิบ ก็ระมัดระวังการอ่อนตัวครับ ตัวต่อไปเป็น เค-Bank น่าสนใจ ตอนนี้ผมสนใจแบงค์ละนะแบงค์กรุงเทพเพราะผลการงานออกหมดแล้ว ตัว K-Bank เนี่ยเป้าหมายตอนนี้ปิดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทตั้งขายหนึ่งร้อยสามสิบครับ โอกาสผ่านหนึ่งร้อยสามสิบไปหนึ่งร้อยสามสิบห้ามีเหมือนกัน นะครับตัวต่อไป บี ดี เอส ครับ นะครับ บี ดี เอส บี ดี เอส เนี่ยราคา ยี่สิบหกบาทห้าสิบเนี่ยผมว่าซื้อได้นะครับซื้อได้ราคาเป้าหมายขายยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบครับ ถ้าผ่านทะลุยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบขึ้นไปนู่นไปยี่สิบเก้าบาทเลยแต่ตอนนี้ถ้าอยากเล่นเล่นยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบก่อน นะครับซื้อยี่สิบหกบาทห้าสิบขายยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบก่อนนะครับจะขายยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบก่อนตอนนี้เล่นเป็นแบบนี้ไปก่อน นะครับเป็น เอ โอ ที ครับ ตัวนี้เนี่ยน่าผิดหวัง แม่จริงน่าจะขยับขึ้นได้แล้วห้าสิบเจ็ดบาทห้าหกบาทเจ็ดห้า ห้าเจ็ดบาทห้าแปดบาทเนี่ยนะน่าจะขยับขึ้นได้ละสโลโซเริ่มทำงาน นะครับไทยพาณิชย์นี่ถือว่าเก่งฮะถือว่าเก่งลงไปอยู่ข้างล่างร้อยหนึ่งแล้วก็ตีขึ้นมาเร็วมากร้อยสามบาทคนทำเก่งมาก นะเชียร์ร้อยหกบาทครับร้อยหกบาทนะครับเป้าหมายร้อยหกบาทในตัวของไทยพาณิชย์พี่เทพครับอันนี้เป็นราคาน้ำมันโลกนะครับร้อยสี่สิบสี่บาทจุดซื้ออยู่แล้วตอนนี้ขึ้นมาร้อยสี่สิบเจ็ดบาทแล้วครับไปขายร้อยห้าสิบบาทก่อน คนที่ติด ตัวพี่เทพนะครับผมว่ารอบนี้เนี่ยร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้าแบ่งขายแล้วค่อยมาซื้อเล่นข้างล่าง คือคนทำหุ้นคนคนทำหุ้นชุดนี้เนี่ยทำหุ้นโหด ขึ้นไปร้อยห้าสิบห้าเสร็จตบลงมาร้อยห้าสิบกลับขึ้นไปร้อยห้าสิบห้าตบลงมาต่ำกว่าร้อยห้าสิบนะโหดคนทำหุ้นโหด นะครับนี่ขนาดเป็นหุ้นใหญ่นะกรุงไทยแบงก์อ่าดีมากครับดีมากกรุงไทยแบงก์นะครับอ่ายังยืนคาอยู่ข้างบนนะสิบแปดบาทแต่ไม่ไปสิบแปดบาทห้าสิบ นะครับ ตัว พี ที จี ซี ยังแย่อยู่ครับ พี ที จี ซี นะครับผมขออีกห้าตัวครับเวลาจะหมดแล้วแต่เป็นการ rebound กลับครับ ที ที บี อันนี้แน่นอนครับบาทแปดสิบผมยังไงไงก็บาทแปดสิบครับซื้ออ่ะบาทเจ็ดสิบแล้วบาทแปดสิบก็ห้าตัวนะครับ ตัวแรกตัวบางกอกเชนอันนี้รอ รอราคาน้ำมันขึ้นครับซื้อครับตอนนี้ซื้อครับ พี ที ที เดี๋ยวขอดูราคาฮะซื้อครับสามสิบเอ็ดบาทขายสามสิบสาม นะครับ ซี พี เอฟ ครบห้าตัวยัง ซื้อฮะยี่สิบห้าบาทนะครับ อี เอ จะบอกว่าไง สี่บาทกว่าเนี่ยน่าน่าเสี่ยงเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ บี เอส บี เอส ไปแล้ว นะจะกลับไปที่สองร้อยห้าสิบบาทครับนะครับตัวสุดท้ายจริงๆครับ ตัวสุดท้ายจริงผมเห็นตัวสุดท้ายนี่เป็นหุ้นอะไรอ่ะ เอส พี อาร์ ซี ราคาน้ำมันนะครับก็ถือว่าตลาดคงดีขึ้นครับ ก็เล่นเกมอะไรไปราคาน้ำมันคงดีขึ้นเพราะนั้นกลุ่มน้ำมันจะลีดครับ กลุ่ม กราฟก็โอเคครับวันนี้ผมสุเชษฐ์สุขแท้ครับ ต้องลาเพื่อนนักลงทุนละพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับนะครับพรุ่งนี้เราไปดูว่าเส้นเด็กจะไปอยู่ที่ หนึ่งสามสามศูนย์ได้ไหมหนึ่งสามสองศูนย์และหนึ่งสามสามศูนย์เลยนะครับลาครับสวัสดีครับ